สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าtidgame วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมและรูนของ Kriknak โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Firstone นะครับ ตัวนี้ออกไอเทมและรูนอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ Kriknak หนึ่งใน assassin ตัวโหดของ Firstone นะครับ อีกตัวก็คือคิวเลนนั่นแหละ เป็นตัวที่ออก damage หนักมากช่วงต้นเกมครับ เริ่มจากชิ้นแรกครับผมเป็น Soul Reaver ครับ ไอเทมฟาร์มป่าที่ยิ่งเก็บ stack เยอะ ยิ่งเพิ่มพลังโจมตีมากๆ ทำให้ตัวของ Kriknak เนี่ยใช้ท่า burst damage ได้อย่างรุนแรงและรวดเร็วครับผม ชิ้นที่ 2 ครับการที่ออกมาเป็นเท้ากันเวทครับ Kriknak เนี่ยมันใช้ skill ในการโดดใส่ศัตรูค่อนข้างบ่อย จังหวะการบวกเนี่ยมันเปิดเกมไวมาก แต่จังหวะที่มันต้องเป็นฝ่ายตั้งรับครับ มันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือมันบาง ถ้าโดน stun slow เนี่ยมันจะตายซะก่อนดังนั้นเนี่ยการเป็นเท้ากันเวทเพื่อช่วยให้ Kriknak หลุดจากสถานะแล้วออกจาก fight ได้ไวขึ้น เป็นอะไรที่เหมาะ Kriknak มากครับผมออกเป็นชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ครับ ตัวล้วงต้องล้วงแนวหลัง และไอเทมล้วงแนวหลังที่ดีครับคือ Broken Spear ครับ บวกโจมตี 110 หน่วย และเจาะเกราะอีกตามเลเวลนะฮะทำให้ Kriknak เวลาที่เห็นศัตรูตัวบางๆเนี่ยยืนรออยู่หรือยืนข้างป้อมนะครับ โดดใส่ทีเดียวตายป้อมไม่ทันช่วยนะฮะ หรือบางที fight กันอยู่ Kriknak วนรอจังหวะเห็นปุ๊บโดดใส่ตัวแนวหลังพวก mage carry เนี่ยฮะออก Broken เมื่อไหร่เนี่ยเห็นเลยครับว่าได้เรื่องจริงๆ ชิ้นที่ 4 ครับออกมาเป็น Omni Arm ครับ ด้วย skill Fight Force ครับทำให้ Omni Arm เป็นของที่ตัวรัว skill ค่อนข้างชอบเพราะ Kriknak เนี่ยกดปล่อยแมลงปุ๊บไปฟันตุ้มหนึ่ง damage ก็ขึ้น กระโดดกระทืบ1ที แล้วขวิดทีหนึ่ง damage จาก Fight Force ก็ขึ้นครับผม เป็นไอเทมที่เหมาะตัวโลขโมยอย่าง Kriknak อย่างมาก และยิ่งมีจังหวะที่ยื้อหนีกันนานๆ cooldown 2วิของ Omni Arm วนกลับมาทัน โดน Omni Arm ใช้ Fight Force ใส่ 2-3 รอบเนี่ย ตัวแท้งก็ไม่รอดนะครับ damage มันแรงจริงครับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ 4 ครับ Omni Arm ชิ้นที่ 5 ครับ ออกมาเป็น Fenrir Tooth นะผม boost damage กันให้หนักๆเลย สังเกตได้ว่าเขาจะเน้นการล้วงตัวหลังเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวถึกๆเนี่ยเขาจะปล่อยให้ carry ปราบด้วยมุรามาสะมากกว่า แต่ถ้าเกิดต้องการล้วงแนวหลังครับ Fenrir Tooth เนี่ยเห็นชัด เพราะว่าถ้าตัวบางๆโดน Kriknak กระโดดใส่ แล้วเลือดต่ำกว่าครึ่ง ผลของ Fenrir Tooth ทำงานครับ มันจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% แล้ว 30% ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจาก Kriknak ที่มีทั้ง Fenrir Tooth และ Omni Arm พร้อม Broken Spear เนี่ย ตัวบางๆไปสวรรค์นะผมไม่ทันได้กด skill อะบลึบเดียวหายไปเลยแบบ อยู่ดีๆก็หายผมไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆบูบได้นะฮะเป็นชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 6 ครับ เนื่องจาก Kriknak ไม่นิยมการออกมุรามาสะเขาไม่ได้บวกตัวแทงนะฮะเขาได้ออกมาเป็นนี่ครับเกาะเกิด Blade of Eternity ครับผม เพิ่ม damage 10% เพิ่มเกาะ 120 และเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ครับผมทำให้ Kriknak ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งหลังจากโดดเข้าไปแล้วเอ้ยโดนลุมอะไรอย่างนี้ และ 6 ชิ้นของไอเทมที่ Firstone ใช้เป็นดังนี้ ส่วน rune นั้นไปดูกันได้เลยครับ รูนที่ Kriknak เลือกใช้สีแดงเป็น Onslaught 8 ชิ้นครับ เพิ่มพลังโจมตี 2 หน่วยและเจาะเกราะ 3.6 หน่วย จากนั้นใช้เป็น Rage อีก 2 ชิ้น เพื่อเพิ่มอัตรา critical อีก 3.2% สีม่วงใช้เป็น Assassinate 5 ชิ้น เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่ อีก 5 ชิ้นที่เหลือเป็น Spirit ครับ เพิ่มความเร็วโจมตี 1% ต่อ 1 ชิ้น และความเร็วเคลื่อนที่อีก 1% ต่อ 1 ชิ้น ทำให้ Kriknak นะครับโจมตี เร็ว แรงและเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นด้วย สีเขียวสำหรับสายฆ่าทำ damage ไม่มีอะไรดีไปกว่า Dragon Claw เพิ่มพลังโจมตี 0.9 หน่วย และเจาะเกราะ 6.4 หน่วย อันนี้ออก 10 ชิ้นเลยครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจ paluck tidgame เอาไว้จะได้เจอกันบ่อยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย